สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวนะครับผม ไอตัวสำหรับชาวแคมป์ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ คือ ในเมื่อเราต้องการสิ่งที่อำนวยความสะดวกต่างๆนะครับ ในการไปแคมป์นี่นะครับ ไอตัวนี้คือ Mobi garden นะครับ จะเป็นหมอนครับผมหมอนพองลมอัตโนมัตินะ เขาเคลมมานะครับว่าเขาสามารถพองอัตโนมัติได้นะครับ ทีนี้แล้วก็ผมก็ทำการสั่งซื้อมาจากระบบทางการออนไลน์นะครับ นี่นะครับเขาจะมีตัวนี้มาให้นะครับ อันนี้เป็นตัวหมอนนะ ข้างในนี้ในถุงก็จะมีพวกนี่ต่างๆร่วมมือการใช้งานนะครับ ก็ทำมาได้ดีเลยทีเดียวนะครับ สามสิบสองคูณห้าสิบเซนติเมตร น้ำหนัก สองร้อยหกสิบ กรัมนะครับ นี่รายละเอียดเขานะ นี่เป็นผ้าอะไรโพลีเอสเตอร์นะครับ ดูในนี้อีก เขาจะมีแบบว่า อ่า อันนี้ให้ผมเข้าเดาง่ายๆ เข้าใจง่ายๆ คือเป็นชุดปัก ชุดซ่อมนะครับ ชุดซ่อม อ่า เผื่อมีรอยรั่วนะครับ นี่นะ นี่นะครับ น่าจะเป็นตัวแปะ สองอัน สองแผ่นนะ มีมาให้ก็เป็น อ่า อาจจะเป็นคู่มือเขานะครับ ในการทำการซ่อมปัก เผื่อมันรั่วนะครับ มาเลย เก็บถุง เก็บถุง ชึบนี่ก็จะมียางรัดนะครับ นี่รูดออกนะครับ รูดออก อันนี้ใช้งานครั้งแรกกันนะ ก็เพิ่งได้รับของมา แล้วก็นี่ครับ คลี่ออกแรกๆก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ รู้สึกว่าไส้ข้างในมันจะมาไม่สุดตรงนี้นะ นี่ มันอยู่แค่ตรงนี้เอง ไอ้ที่เป็นไอ้อารมณ์เหมือนเนื้อเนื้อโฟมเขาอะนะ เนี่ย ครั้งแรกคงต้องแบบช่วย เป็นสีสันสวยงามนะครับ นี่ Mobi Garden สีกาแฟนี่เรามาลองเปิดวาล์วกันดูนะครับ นี่นะ นี่ได้ยินเสียงไหม มันจะเหมือนเข้าไปนิดนึงครับ เสียงลมเข้านะเขาก็จะเริ่มพองแล้วครับ นี่แรกๆอาจจะต้องช่วยบีบหน่อยนะอ่ะ บีบไล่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 พวกตัวข้างในเขานะ ไส้ในเขานะ หรือว่าเนี่ย ก็เขาก็บอกว่าถ้าเราต้องการความแบบแน่นมากกว่านี้ อะไรเงี้ย เราก็สามารถเป่าลมเพิ่มได้เนาะ หมอนพวกเนี้ย ทุกวันนี้ดีครับ มีเทคโนโลยีมาเยอะมากเลย สำหรับสายแคมปิ้งนะ เบาะแผ่นรองนอนอัตโนมัติ อะไรเงี้ยนะครับ พองลมอัตโนมัติเนี่ยของมีหลายยี่ห้อเหมือนกันนะเขาทำมา แต่อันเนี้ยที่ผมซื้อมาคือสั่งมาจากจีนนะครับ น่าจะเป็นมาจากจีนแหละ เขาใช้เวลาส่งก็นานเหมือนกัน นี่ครับก็เริ่มพองมานิดนึงนะครับสำหรับการใช้งานครั้งแรกนะ ผ่านไปนานกี่นาทีเนี่ยถึงจะพอง <laughs> นี่นะครับ ต้องต้องไล่ๆเขาหน่อยแหละไอ้ไล่ตัวไส้ข้างในเขาอะนะครับเนี่ยตอนนี้จะมาไม่ถึงตรงนี้เลยยังอยู่แค่นี้เองไส้เขาอะ ชึบอึบอึบอึบ มันก็มีอ่าถ้าเราอยากเล่นของดีหน่อยก็ โน่นนะครับอ่า ผมก็เล็งไว้อยู่นะของยี่ห้อ เค ทู นะนั่นมัน ห้าร้อยกว่าบาทหรือหกร้อยนี่แหละแต่ผมยังไม่ได้ เอามาลองใช้นะครับผมอันนี้มัน มันราคามัน แค่หลักสองร้อยนะ น้อยกว่าสองร้อย พองแค่นี้ครับ <laughs> ครั้งแรกนะสำหรับการใช้งานครั้งแรกก็พองมาประมาณแค่นี้ ที่เหลือก็เราเป่าเป่าได้ครับเป่าได้ นี่ ถ้าเป่าให้พองเต็มๆมันจะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมขอลอง มันก็อย่างว่าเนาะเราเปิดใช้งานครั้งแรกเนาะ คือมันโดน พับโดนอัดโดนม้วนมาใน หีบห่อเขาอะมาตั้งนานแล้วกว่าจะมาถึงเรา ก็คงต้องครั้งแรกใช้งานเราคงต้องเป่าเพื่อให้เขาแบบ พองเต็มที่ก่อนนะครับ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เป่าก็แป๊บเดียวนะเมื่อกี้ โอ้ดีแหละ น่าจะนิ่มดีอยู่ นะครับผ้านี้ก็น่าจะซักง่ายถ้าใครกลัวเปื้อนมากก็ แนะนำให้หาปลอกหมอนครับใช้ปลอกหมอนมา อันนี้เขาบุบตรงกลางนะเพื่อรองรับหัวเรานะครับ ก็ดีอยู่นะ นี่น่าจะน่าจะพองแบบว่าประมาณสิบสองเซนเท่าไหร่ตรงเนี้ย ตรงนี้ประมาณ สิบเซน เจ็ดจุดห้าถึงสิบเซน นี่นะครับ สีสันสวยงาม รู้สึกว่าจะมีสองสีนะสีเบจกับสีอ่านี่แหละครับช็อกโกแลตหรือกาแฟนี่ ตอนนี้ นี่ก็ ปิดวาล์วเปิดวาล์วครับ นี่ครับลมออก อันนี้คือใช้ครั้งแรกเลยนะแล้วก็ไล่ลม ก็คือสั่งซื้อของมาถึงก็มาแกะให้ให้ดูเลยครับ อันนี้ก็ไม่ได้อวยอะไรหรอกนะเพราะว่าผมก็ซื้อมาใช้ผมเองแหละ เดี๋ยวคงต้องไล่ ตัวไส้ในเขาให้มันมามาชนขอบด้านนี้หน่อย ก็น่าจะช่วยได้เยอะ ถึงแม้ว่าจะพองตัวได้ไม่แบบไม่ดีเท่าแบบของแบรนด์แบบดีๆราคาห้าหกร้อยหรือพันนะครับ อ่าตัวนี้ก็กลับเข้าสู่สภาวะปกติของเขา เราก็ม้วนเก็บได้ครับ ก็เปิดวาล์วก่อน เปิดวาล์วไล่ลมนะครับ ม้วน เนี่ยตอนม้วนรู้สึกว่าเขาก็ยังจะพอง เขาเหมือนเขาจะไม่ยอมยุบนะครับ เราคงต้องใช้ไปอีกสัก สามสี่ ครั้งเดี๋ยวผม ลองใช้ ลองนี่แหละ ลองแบบ เปิดใช้แล้วก็รีดเก็บ นี่เพื่อให้เขาได้มีการพองตัวใช้งาน จากการใช้งานนะ อ่ะ นี่ครับเขาสูบลมเข้า ไม่รู้จะพองดีขนาดไหนนะ ได้แค่นี้หรือเปล่า <laughs> เนี่ยครับสำหรับคนจะตัดสินใจซื้อ เขาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้คือเราเปิดวาล์วแล้วนะเนี่ยให้เขาพองแล้วนะ เขาก็มาได้ประมาณนี้แหละ นี่ อันนี้หลังจากการใช้ครั้งที่สองนี้เริ่มหนาขึ้นนิดนึงนะครับ สงสัยมันต้อง นวดอ่ะ ผมว่านะ นวดนวดนวดในข้างในเขาเนี่ย ใช้บ่อยๆอาจจะพองขึ้นนะครับ เดี๋ยว ยังไงถ้าผมใช้ไปบ่อยๆขึ้นแล้วก็นั่นเดี๋ยวผมเอามาให้ดูในคอมเมนต์แล้วกันเนาะ ตรงนี้มันจะเป็น มาห่อห่อว่ากองตรงเนี้ย อืม ก็รู้สึกว่าถ้าเราใช้ไปเรื่อยๆอาจจะพองดีขึ้นกว่านี้นิดนึงนะครับ แต่ถ้าเป็นของเอ่อ ของยี่ห้ออื่นนะ ที่เขาขายเยอะๆน่ะในไทยอ่ะ ที่ผมไปดูอ่ะ ไอตัวห้าร้อยหกร้อยอ่ะเขาพองมาปุ๊บเต็มเหยียดเขาเลยนะ ได้เป่าลมเพิ่มแค่นิดเดียวนะครับ อันนี้ก็ถือว่าโอเคในประมาณหลักไม่เกินอ่าสามร้อยครับ นี่เขาพองประมาณนี้ เป่าเพิ่มนิดนึง นี่ อ๋อเพิ่มแค่นี้เองครับ ใจเดียวนะครับ <laughs> นี่แบบนิ่มหน่อยอันนี้ ก็จะประมาณนี้นะ ใครจะซื้อก็ ลองไปหาดูนะครับ มีหลายแพลตฟอร์มมากที่เขาขายนะ สองสามแพลตฟอร์มในไทยเรานี่แหละมีหมดมั้ง ท้ายนี้ก็อ่ะมันก็จะประมาณนี้นะนะ สำหรับของราคาเท่านี้ อืมพอคลี่ออกมาแล้วเหมือนเขาจะพองตัวดีขึ้นนิดนึงละ ใช้ไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็คงดีขึ้นนะครับ แต่ก็อย่างว่าแหละเนี่ยสมราคาเขาแหละนะ แล้วก็มาแค่ประมาณนี้ ที่เหลือเราก็เป่าลมเอง แต่ถ้าเป็นแบบแบนๆแฟบๆมาเลยแล้วเราเป่าเนี่ยโอ้โห เป่าทีก็ลมแทบจับเหมือนกันนะ <laughs> โอเคครับผม อันนี้ก็จบการรีวิวหมอนนี้แค่นี้นะครับ ก็เพื่อนๆลองไปตัดสินใจกันเอานะครับ ระหว่างของราคาไม่เกินสามร้อยกับ ของราคา ห้าหกร้อยบาทนะครับ อันนี้ไม่มีประกันนะเฮ้ย มีหรือเปล่าไม่รู้ต้องลองเช็คดูนะครับที่ร้านเขานะ โอ้ นี่เริ่มพองมา นี่ ประมาณนี้แหละครับ ต้องเป่าเพิ่มเอา ขอจบรีวิวแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ